สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ค่ะ
Art Museum
How are you?
สวยมากค่ะ เจอมัมมี่ด้วย
Oh my god เธอสิบเหรียญคุ้มได้มาเห็นอะไรอย่างนี้เนี่ย มาแล้วมาเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
มันจะมีบางประติมากรรมที่เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรจริงๆ
เหมือนปะการังเลยอ่ะ
แบบเข้าไม่ถึงแต่ก็สวยแหละ
แต่ก็สวยแหละ ได้ค่ะ นี่เราก็มาถึงข้างหน้าตึกแล้วสวยงามมากนะคะ Museum of Fine Arts
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ไปเรียนเชิญค่ะ
Art Museum
ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะคะ Fine Fine Arts Museum ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์นะคะ อันนี้เข้ามาห้องแรกเป็นเครื่องดนตรี เป็นเครื่องดนตรีนะคะ ก็น่าจะรวมแบบจากหลายๆที่เอาไว้เลย เป็นไงคะเจออียิปต์
สวยมากค่ะน่ากลัวด้วยเจอมัมมี่ด้วย มัมมี่ของแท้
นี่ก็มาเป็นโซนกรีซแล้วนะคะ อ๋อไหที่เราเคยเห็นในการ์ตูน เฮอร์คิวลิสนะคะ อืมสวยงาม ไหสวยจัง Oh my god ซึ่งที่นี่นะคะของแบบศิลปะให้ดูเยอะมาก ก็คือมันมีเยอะกว่านี้แน่ๆ แต่เดินจนงงนะคะ นี่นะคะก็ได้ตั๋วมาแล้ว เพราะว่าซื้อมาแล้วก็จองเป็นกรุ๊ปก็เดี๋ยวรอ น้องๆมา แก๊งสล็อต แก๊งสล็อต เราอยู่ที่ Museum Outside กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยเด็กๆไปจอยกันละ โอเค bye bye ไปค่ะ เที่ยวจอย มาเจออันแรกอันนี้ตื่นเต้นมาก อุ้ยเดี๋ยวต้องเดินมาอันนี้ อันนี้นะคะ ชอบอ่ะ เป็น museum ที่ดูใหญ่มาก อันนี้เป็น Earth Globe ซึ่งเขาก็บอกว่า ในบนโลกโลกตรงนี้ค่ะ จะจำลองเหมือนสภาพ surface พื้นผิวทั้งหมด ก็จะแบบเราจะเห็นได้ว่าตามทวีปก็จะมีเทือกเขา เนาะ ซึ่งมันก็จะมีรอยบากเล็กๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันเขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเป็นภูเขา นี่ อันนี้ก็เป็นทวีปออสเตรเลียนะคะ ข้างบน ข้างบนก็คือประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะคะ Experiment นี้ก็คือจะต้องลองแบบย่องเข้าไปเพื่อ นี่เขาบอก start ก็คือจะมีตรงนั้นคอยบอกว่าเสียงดังไปหรือเปล่า เราความเร็วแค่นี้เองนะคะ
มาเปิดแล้ว
อุ้ยเริ่มเห็นแล้วพี่อ้ำ
เย้
เรากำลังมาที่ Harvard Museum of Natural History นะคะ ก็จะเป็นว่าเรื่องการเก็บตัวอย่างของพวกสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติต่างๆ พืชพันธุ์ ดอกไม้ สัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาชั้นแรกก็คือเป็นการแบบเก็บรวบรวมต่างๆเข้ามา เอามาไว้ในตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ไหม อ๋ออันนี้คืออะไร ไก่ ก็ห้องนี้จะเป็นแบบ พืชนะคะ ก็จะถูกเก็บอยู่ในตู้ นี่ก็จะมีแบบบอก พืชพันธุ์ต่างๆอุ้ยสวยงาม ก็คือสองคนนี้เรียวโพลแล้วก็รูดอล์ฟบลัชกาเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ก่อตั้งก็คือเหมือนใช้แก้ว มีความรู้ในการแบบเป่าแก้วต่างๆนะคะ ก็คือมา ทำเป็นแบบพืชพันธุ์ต่างๆ โดยการใช้สีจากธรรมชาติ เนี่ยค่ะ ใช้ความร้อนก็เหมือนเป่าแก้วเนาะแล้วก็มาดึงให้เป็นใบเป็นดอกต่างๆ ตัวอย่างของใบนี้ก็คือแบบเหมือนจริงมากๆ เจ้าหน้าที่ก็คือบอกว่าทุกอย่างทำจากแก้วทั้งหมดเลย ลวดแล้วก็ต่างๆ ก็คือใช้วิธีที่อ่านไปก็คือเป่าแก้วแล้วก็มาดึงดึงดึงแล้วก็สีไป Amazing มาก Oh my god ตื่นเต้นตกใจ เธอสิบเหรียญคุ้มได้มาเห็นอะไรอย่างนี้เนี่ย ไปห้องนึงเป็นแร่ต่างๆนะคะ อันนี้เลิศสุด gold ทองจริงไหมเนี่ย copper graphite อันนี้เคยได้ยินนะคะ graphite silver อุ้ยเงิน sulfur copper นี่ทองแดง iron นี่ก็คือเหล็ก silver นี่ก็เงิน นี่ก็ sulfur เก๋มาก และแต่ละอันก็จะแบบเหมือนเขาเรียกนะมีการตกผลึกในรูปร่างที่แตกต่างกันเนาะตื่นตาตื่นใจ ธรรมชาติสรรสร้างสวยงามจริงๆ วาซ่าโครคอยต์หรอ สีสันสวยงามดีจัง เว้ยนี่ก็สวยดูดิ อือภาษาเยอรมันอือ อึบเนไรแย่อ่านยากจัง อยากได้เม็ดนี้มาก อยากได้มาห้อยคอนะคะ นี่ชิ้นนี้ดูแบบเก๋อ่ะ สวยอ่ะ บริเวณห้องกว้างมากนะ เดินดูได้แบบจุกๆ ธรณีวิทยาใดๆ ใครชื่นชอบมาค่ะ นี่เข้ามาถึงโซนแบบสัตว์สตัฟแล้วนะคะ มีทุกอย่างเต็มไปหมดเลย Maine wolf ตัวใหญ่จัง นกต่างๆ อันนี้เหยี่ยว อืม มดตัวเล็กๆหมดเลย มีนางพญามีมดแต่ละตัวแบบโอ้ยมันก็เล็กเกินไปเนาะ ฉันก็มองไม่เห็นเว้ย โอ้โห กัดโดนตัวขนาดนี้ตายไหมเนี่ย Visualizing Shark นะคะ นี่ก็เป็นแบบเกี่ยวกับปลาฉลาม ถ้าเกิดว่าอยากเอาตัวรอดจากฉลามให้ต่อยที่จมูก ซึ่งกว่าจะมีสติต่อยที่จมูกก็คือโดนงับไปแล้ว เป็นโซน New England Forest นะคะ มีอะไรบ้าง มีหมาจิ้งจอก ไม่ใช่หมาจิ้งจอก ใช่จิ้งจอกปะ Coyote Red Fox ใช่ แล้วก็มี Groundhog นะคะ Opossum อันนี้ Bobcat อันนี้เรากวางมูแล้วมาที่ห้องนี้นะคะ ก็ยังมีแบบ stuff อยู่ แต่สิ่งที่เราตื่นเต้นก็คือ ข้างบนเป็นโครงกระดูกปลาวาฬ ว้าว โอ้ยนี่นาวาฬนะคะ ยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล ที่เป็นปลาวาฬที่แบบมีเขาออกมา